สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนระยะยาวนะครับ เข้ามาแล้ว สิบเจ็ด งวดติดนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรก เผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนจะเข้าไม่เข้านี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ผมดูแล้วมันน่าสนใจ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ หลักพันบวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่างนะครับ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งมีตัวเลขสามตัวนะมาในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดแปดสอง อาจจะย้อนหลังให้ดูหลายงวดนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับ งวดแรกมันคำนวณได้เจ็ดแปดเก้านะมันออกเจ็ดแปดสอง ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ด มาในตำแหน่งร้อยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้สี่ห้าหก ออกสี่เจ็ดแปดนะครับ หลักร้อยเข้าที่เลขสี่ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ออกแปดหนึ่งสอง เข้าที่เลขแปดนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งสองสามออกสองศูนย์สองครับ เข้าที่เลขสองในตำแหน่งหลักร้อยบน งวดถัดมาคำนวณได้สองสามสี่ ออกสี่สี่หกนะครับ หลักร้อยเข้าที่เลขสี่ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ หลักร้อยเข้าที่เลขเก้า แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ หลักร้อยก็เข้าที่เลขเก้าอีกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสอง ออกศูนย์เก้าเจ็ด เข้าที่เลขศูนย์ในตำแหน่งร้อยบน แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ด งวดถัดมาคำนวณได้สี่ห้าหก ออกห้าสี่สี่หลักร้อยเข้าที่เลขห้านะครับ สูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่เข้ายาวนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดแปดเก้า ออกเก้าเจ็ดเก้าเข้าที่เลขเก้า งวดถัดมาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์นะครับ ออกศูนย์หกสาม เข้าที่เลขศูนย์ในตำแหน่งร้อยบน แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งสองสามนะครับ ออกสามเก้าห้า เข้าที่เลขสาม ในตำแหน่งหลักร้อยบน แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้หกเจ็ดแปดออกหกศูนย์สาม เข้าที่เลขหกในตำแหน่งร้อยนะครับ หลักร้อย ข้ามมาดู นะครับอีกหน้าหนึ่ง คำนวณได้หกเจ็ดแปดนะครับออกหกสองหก หลักร้อยเข้าที่ เลขหกนะครับ ก็ถูกนะ งวดถัดมาคำนวณได้สอง สาม สี่นะครับออกสี่ แปด หนึ่ง เข้าเลขสี่ในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับสูตรนี้แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้ห้า หก เจ็ด ออกห้า เก้า แปดเข้าที่เลขห้า ในตำแหน่งร้อยบนนะครับ สถิติเข้ามาแล้วสิบเจ็ดงวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ถือว่า เข้ามาหลายงวดมากๆนะครับมาดูแนวทางในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับว่าสูตรใหม่สูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับใช้หลักพันเลขสาม บวกร้อยบนเลขห้า บวกหน่วยบนเลขแปด บวกสิบล่างเลขเจ็ด บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสอง บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองก็เลขเจ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์สูตรจะบวกหนึ่ง ผมขอเช็คตัวเลขนิดนึงนะสาม ห้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งครบนะครับ สามบวกห้านะได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มาบวก อีกเจ็ด สาม สอง สาม สองบวกเจ็ด สาม เก้า สาม เก้าบวกหนึ่ง สี่สิบนะครับ ได้สี่สิบนะผมนับอีกทีเผื่อผิดนะสามบวกห้าได้แปด แปด แปด สิบหก หก เจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ด สาม สอง สาม สองบวกเจ็ด สาม เก้า สาม เก้า สี่สิบถูกต้องนะครับ ดังนั้นจะได้เลขศูนย์เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรมันบวกทีละหนึ่ง ดังนั้นก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ได้ศูนย์ ได้หนึ่งได้สอง เป็นตัวเด่น หลักร้อย ในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ดังนั้น ร้อยบนนะครับ ร้อยบนมีศูนย์ หนึ่ง สองตรงนี้ผมจะทำเป็น x x x ไว้นะครับ ก็จะได้ศูนย์ ตัวแรก หนึ่ง สองนะครับ ส่วนหลัก สิบหน่วย อันนี้ต้องรอดูในสูตรต่อไปนะครับ เพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยผมก็จะลงให้เหมือนกันนะครับ มีสูตรระยะยาวแบบนี้อยู่ ก็รอดูในคลิปหน้านะครับสำหรับหลักสิบหลักหน่วย อันนี้สูตรนี้จะลงให้เฉพาะหลักร้อยก่อนเนาะ ถ้างวดนี้สูตรไม่หลุดนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุด ศูนย์ หนึ่ง สอง คาดว่าจะมาในตำแหน่งหลักร้อย ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันนะสำหรับท่านใด กำลังมองหาสูตรหลักร้อยอยู่นะครับ สูตรนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยบนระยะยาว สิบเจ็ด งวดนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นหลักสิบนะครับ ก็จะไล่ไปหลักหน่วย แล้วก็ยังจะมีหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างและจะยาวแบบนี้อีก ก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ